เชิญชมมวยวัด ถ้ายังมีชีวิตอยู่ปีนี้ครูไพบูลย์บุกขันจะมีอายุครบศตวรรษ ข้อเท็จจริงคือครูอายุสั้นและลาสังขารไปนาน เกือบจะสิบปีมาแล้ว แต่บทเพลงเจ้านวลมาศของครูยังอยู่อยู่ในใจผู้คนจำนวนมากอมตะไหมไม่รู้ รู้แต่คงจะอยู่ไปอีกนาน รำร้องขับขานขึ้นมาเมื่อไรพอง ชนคนรักดนตรีก็ยังหลงไหลซาบซึ้ง ดื่มด่ำ จดจำผลงานการสร้างสรรค์อันเป็นลายผ้า ลายถักทอของครูได้ เพลงมีมนต์ขลัง มีพลัง มีอำนาจจริงๆนั้นอย่างหนึ่ง แฟนเพลงบอกเล่ากันปากต่อปากนั้นอีกหนึ่ง และหนังสือเล่มนี้คืออีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ หนังสือของวัดวัลยางกูล ครูไพบูลย์จากลาไปนานแล้ว คนร่วมสมัยอาจยังมีเสียง บอกว่าด้วยวาจา อาจยังพอมี แต่นับวันค่อยเลือนรางและไม่นานจะคงสูญหาย อายุขัยคนเรา มีจำกัด ความจำของคนเรา มีจำกัด ทว่าหนังสือ ไม่ใช่ เมื่อเรื่องราวของมนุษย์ คนหนึ่งถูกถ่ายทอดเป็นตัวหนังสือ ด้วยการทำงาน ด้วยชั้นเชิงฝีมือการเรียบเรียง ถ่ายทอดที่ดีถึงใครทุกสิ่ง ทุกอย่าง เปลี่ยนไปทันทีใช่ ชีวิตของมนุษย์ ในหนังสือ ที่มีเวลาจำกัด คีตกวีลูกทุ่ง ไพบูลย์ บุกขัน วัดวันและยางกูล เอตวิน เก้าเจ็ดแปดหกหนึ่งหกสี่สี่หกลบศูนย์ศูนย์ห้าลบแปด ข้อมูลทางบรรณานุกรม วัดวันและยางกูล คีตกวีลูกทุ่ง ไพบูลย์ บุกขัน พิมพ์ครั้งที่ห้า กรุงเทพท่าน The Writer Secret สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พิสูจน์อักษร เอกสิทธิ์ ไทยน้อย ศิลปกรรม เปมิกา กันติทวีโชค จัดพิมพ์โดย วันตบยบยบยูไอทีสุพอ ตู้เป็น ยี่สิบหกปันฟอ ลานหลวง กรุงเทพท่าน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสอง เจ้าเนินการพิมพ์โดย บริษัท ภาพพิมพ์ เจ้ากัด เศษสี่สิบห้าส่วนเซิร์ฟสองลบสิบสี่ สามสิบสาม หมู่ที่สี่ตำบลบางขนุน อำเภอบางกรวย นนทบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ โทร ศูนย์ สอง แปด เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก โทรสาร ศูนย์ สอง แปด เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง ห้า สาม จัดเจ้าไหนโดย บริษัท เคล็กไทย เจ้าตัด เลขที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดลบหนึ่งร้อยสิบเก้า ถนนเฟื่องนคร ตรงข้ามวัดราชบพิตร กรุงเทพท่าน โทร ศูนย์ สอง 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 ห้า เก้า ห้า สาม หก เก้า โทรสาร ศูนย์ สอง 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 ห้า หนึ่ง แปด แปด เจ้านวล ห้าร้อยเก้าสิบสอง หน้า